ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Mazda นะครับที่งาน Fast Auto Show 2022 ที่ไบเทคบางนานะฮะเราจะเห็นด้านหลังนี่เลยนะฮะกองทัพของ Mazda นะฮะ Mazda นะฮะภายในงานนะฮะก็จะมีทุกรุ่นเลยนะครับเราจะเห็นด้านซ้ายของผมก่อนนี้เลยนะฮะจะเป็น Mazda CX-30 นะฮะตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าขายดีมากๆมันจะให้ความใหญ่มากกว่าที่เป็นตัว CX-3 ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าให้ได้ความอเนกประสงค์ได้ความลุยได้อีกประมาณหนึ่งเลยนะครับสีใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสี Platinum Quartz นะสีใหม่ล่าสุดจากทาง Mazda เลยนะครับอย่างคันนี้ก็เช่นกันนะครับที่เป็น Mazda CX-3 นะฮะก็จะเป็นสี Platinum Quartz เหมือนกันนะครับเป็นสีใหม่จากทาง Mazda เขาเลยนะสีสวยมากจริงๆนะฮะไม่ถูกเลยนะฮะ ในภาพไม่แน่ใจจะเห็นได้ชัดเจนเท่าตาเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าของจริงก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่สวยมากจริงๆนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ Mazda นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้นำของสีใหม่จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเทาแลมโบนะที่เขานิยมกันตอนนี้นะฮะก็ถูกเป็นเรียกว่าเป็น รุ่นยี่ห้อแรกๆนะฮะที่เอาสีนี้มาใช้นะขยับมาครับตรงนี้ครับเป็น Mazda 2นะฮะก็จะมีโปรโมชั่นมากมายครับรถอีโคคาร์ยอดนิยมนะครับของประเทศไทยเลยนะดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ 1.99 เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มีของแถมนู่นนี่นั่นมากมายครับบนนี้นะครับเป็น Mazda 3 Hatchback นะครับรถยอดนิยมเลยนะฮะเป็นไซส์ compact ยอดนิยมของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับขายดีทั้งตัวแฮชแบ็กและตัวซีดานจอดโชว์เป็นคันเด่นอยู่บนบูธเลยนะครับขยับมาด้านข้างฮะก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับก็เป็น Mazda 2 นะฮะนี่ สีแดงของคันนี้เลยครับ CX-30 เป็น มากๆครับของทาง Mazda นะผมถือว่าเป็นสีแดงที่แบบให้ไม่ได้ความสดมากสีแดงออก ดำๆเล็กน้อยนะแล้วดูนะครับ CX-30 ชุดแต่งเขาไม่ธรรมดานะสวยเลยนะคุณสามารถเอาไปลุยได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับราคาไม่ได้แรงมากครับและบนเวทีเมื่อกี้เราจะเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับตัวนี้จะเป็นซีดานแล้วนะฮะก็มีข้อเสนอเดียวกันนะครับพวกมี Mazda Care นะครับเติมน้ำมัน 10,000 บาทนะโห10,000 บาทนี่เติมได้เป็นเดือนเลยนะ1ดอกเบี้ย 1.99 นะฮะแล้วก็ฟรีประกันภัยของทาง Mazda Premium ด้วยนะฮะก็ สนลองมาดูได้ครับ Mazda BT 50 นะครับตรง มีหลากหลายรุ่นนะครับที่เขาจอดนี่ก็จะเป็นเรียกว่าตัวอย่างนะของทางค่าย Mazda เท่านั้นครับ ยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับที่พร้อมจะ ส่งมอบนะครับให้กับทางลูกค้าทุกคนครับมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นมากมายก็ลองมาสอบถามได้ครับมาดูรอบๆงานลองมาคุยกับน้องๆที่เป็นเซลล์นะครับที่ภายในงานนะครับตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับที่ไบเทคบางนานะครับก็อย่าลืมครับงาน Fast Auto Show 2022 หายไป 2 ปีกลับมารอบนี้ก็ถือว่ามาครบถ้วนครับไม่ได้มีแค่รถใหม่ครับยังมีรถมือ 2 อีกด้วยครับ